สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับผม วันนี้นะครับ เรามีรถเข้ามาใหม่อีกครับหนึ่งคันนะครับผม เป็นเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับ เชฟโรเลตโคโลราโด คันนี้ปี สองห้าห้าศูนย์ นะครับ ปี สองห้าห้าศูนย์ รถสวยมากครับคันนี้ รถบ้านแท้ๆเลยครับคันนี้ นี่ครับ รถบ้านแท้เลยครับคันนี้ เชฟโรเลตโคโลราโดปี สองห้าห้าศูนย์ ผมจะได้ให้ดูรอบๆคันนะครับ จะให้ทุกๆท่านดูรอบคันก่อน รถสวยเดิมบางมากครับคันนี้ เดิมเลย ไม่วิ่งไม่เยอะนะครับ ไม่ ไม่แท้แน่นอนครับคันนี้ ปี สองห้าห้าศูนย์ ตัวนี้ตัว เอส แอล นะครับ Power มือหมุน พวงมาลัย Power กระจกมือหมุน ล้อกระทะนะครับ คันนี้เอาไปทำมาหากินได้เลยครับ เครื่องดีมากครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดู ตัวนี้เป็นตัว เอส แอล รถสวยมากครับผม เดิมบางเลยครับคันนี้ สีเดิมครับ รับประกันครับไม่มีชนครับคันนี้ ยางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยาง ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถูกๆเลยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเสนอขายที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เอกสารพร้อมโอนครับ รถเดิมๆบางๆนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ ขายถูกๆไปเลยครับ เบาะก็หุ้มมาสวยนะครับผม ข้างในก็ยังเป็นเบาะเดิมๆ อันนี้คือเบาะเขาหุ้มมานะครับ ผมจะให้ดูเลขไมล์นะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดู เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กว่านะครับ เครื่องดีมากครับ เครื่อง แอร์เย็นฉ่ำครับ ภายในสะอาดคันนี้ ภายในเดิมครับ ตะขอกตะเข็บไม่ต้องดูก็ได้ครับ รถเดิมแน่นอน รับประกันครับ ใช้ยาวๆเลยครับคันนี้ รถสวยครับ เดิมทุกชิ้นครับ รับประกัน เราจะทำการล้างขัดสี ทำความสะอาดภายในนะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่ ยางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับใช้ได้อีก หลายปีครับประมาณสองปีนั่นแหละครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับแอร์เย็น ฉ่ำสบายที่ใครหารถราคาถูกใช้ครับ ต้องคันนี้เลยครับ ตัวนี้เครื่องเดียวกันกับ Isuzu นะครับผม เครื่องเดียวกันโครงเดียวกันเลยกับ Isuzu คัดทรงคัดซี เดียวกันหมด ผมจะพาเพื่อนๆพาดูห้องเครื่องนะครับ พาเพื่อนๆดูห้องเครื่อง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเชฟโรเลตโคโลราโดปีห้าศูนย์คัดซีสวยมากครับรถคันนี้คัดซีสวยมากรถกาฬสินธุ์เลยครับคันนี้ แอร์เย็นฉ่ำ ราคาถูกๆไปเลยครับ นะ ให้เพื่อนๆดูห้องเครื่อง สวยครับเดิมหมดทุกจุด เดี๋ยวเราจะทำการล้างนะครับ ไปใช้งานได้เลยครับคันนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับถ้าใครสนใจรถราคาถูกผมจะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับ เชฟโรเลต หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับใครสนใจก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่หน้า หน้าลิงก์นะครับผม คลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ